เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews
อย่างกรณีของแต้วเหมือนกัน คือน้องแต้วเนี่ยเจ้าแม่นาคี
เจ้าแม่ดราม่าด้วย
เจ้าแม่ดราม่าด้วยทำอะไรปุ๊บดราม่าผิดหมดทันทีเลยนะครับ
อืม
เจ้าตัวเนี่ยผ่านการกักตัวมากที่สุดในโลกนี้นะครับ อันนี้นี่ผมขอยกตำแหน่งให้
เฉพาะในวงการบันเทิงดีกว่าถ้าในโลกนี้เนี่ยเราเชื่อว่ามีหลากหลายคนที่กักตัวเยอะกว่าแต้วณฐพร
กักแล้วกักอีกกักแล้วกักอีกตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกเดี๋ยวล่าสุดเนี่ยดราม่าล่าสุดก็คือว่า
อืม
คืออยากให้ดูภาพที่มันเป็นต้นเรื่องใช่ไหม
ใช
ก็คือ่ของแต้วเนี่ยเขาไปโพสต์ภาพในลักษณะที่ว่าคือเจ้าตัวเนี่ยเอางี้ ผมไม่รู้ปีนี้แต้วอายุเท่าไหร่นะ
เบญจเพส
เบญจเพสใช่ไหมนั่นไงกำลังคิดอยู่ในใจเหมือนกันว่า
ใช่ คือไม่ใช่เบญจเพส25นะเบญจเพส30กว่า35 ป่ะ
แต่ว่าทำอะไรอ่ะไม่ว่าจะทำอะไรขนาดพาจูงหมาไปนอกบ้าน
อืม
ก็ยังโดนด่าเลยแต่อันนั้นเข้าใจ่ได้เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าอยู่ระหว่างการกักตัวกักตัวควรจะอยู่ในบ้านพอเอาพาหมาออกนอกบ้านปุ๊บมันก็เหมือนกับออกนอกเขตที่ควรจะต้องกักตัวเนี่ยคนก็ดราม่าแล้วหรือ
ใช
ก่อนหน้านี้ที่ไปคลินิกเป็นเพื่อนคุณแม่ใช่ไหมครับอันนี้ก็ดราม่าอีกเพราะว่ามีคนเนี่ยจำได้ว่าเอ๊ะนี่คุณแต้วหรือเปล่าโน่นนั่นนี่ทำไมเจ้าตัวถึงเนี่ยบอกว่าอยู่ระหว่างการกักตัวแล้วออกนอกบ้านไปทำอะไรล่าสุดครับที่ออกมาโพสต์คู่กับ
ใช่
ล่าสุดที่ทำเอาแฟนคลับของ
โพสต์แบบเก๋ๆอะ luxury
ท่าแบบไหนนะท่าแบบไหนนะท่าประมาณว่าแบบเขาเรียกอะไรโพสต์ให้มันเป็น
อ่า แบบเนี่ยเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ชมภาพนะซึ่งเป็นภาพแบบ fierce fierce อ่ะซึ่งเป็นภาพ
นี่
fierce fierce นี่
โพ สต์แบบนางแบบเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยพอ่โพสต์แบบนี้ปุ๊บชาวเน็ตบอกว่าดีค่ะดูดีไฮโซ
แน
luxury มากเลยเปลี่ยนจากโฆษณาเป็นรับรีวิวอาหารให้กับประชาชนที่ support คุณมาโดยตลอดจะน่ารักกว่านี้ค่ะ
อืม
มันแปลว่าอะไรได้บ้างในประโยคนี้
ช่วยเหลือคนบ้างเถอะ จากรูปที่มันเก๋ๆเนี่ยเปลี่ยนบ้าง
ก็คือเขารู้ว่าบางทีอ่ะ
เป็นรับรีวิวฟรีบ้างเถอะ
รับอันนี้เหมือนกับเขาต้องการจะบอกว่าเหมือนกับเป็นการรับงานมาต้องการที่จะ
อืม
present product สินค้าหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยลองเปลี่ยนมาอย่างเช่นว่าเป็นอาหารจากร้านคนนั้นคนนี้ที่ไม่ใช่ลูกค้านะที่แบบช่วยโอ้ขนมจีบของร้านเล็กซี่อร่อยมากเลยค่ะหรือเอาจริงแม้กระทั่งบอกว่าให้ฝากร้านอ่ะเปิด IG แล้วก็บอกให้ตอนนี้เป็นช่วงของการให้ฝากร้านได้นะคะแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็มีหลายคนทำอยู่นะก็เคยเห็นดาราที่เขาบอกว่าเชิญฝากร้านได้เลยค่ะเชิญฝากร้านได้เลยครับก็มีคนมาฝากร้านกันเต็มไปหมดเลยแต่ของคนนี้ที่เขาโพสต์เนี่ยเขาอาจจะอยากสื่อว่า
อ่า อืม
จริงๆน้องแต้วก็น่ารักอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่า เป็นของเป็นอาหารหรือเป็นอะไรที่มันมาจากคนที่มีความเดือดร้อนจริงๆแล้วดาราพวกนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่คน follow คนติดตามเยอะเมื่อไหร่ก็ตามหยิบขึ้นมาสักยี่ห้อหนึ่งขนมหรืออาหารหรืออะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่ง ปากกาแท่งนี้สวยจังเลยค่ะเป็นปากกาที่มาจากสมมุตินะจากชลบุรีโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจจะตามไปซื้อนะหรือว่าอะไรมันจะเป็นประมาณนี้แม้กระทั่งไปจับต้นไม้ก่อนหน้านี้
อืม อืม ค่ะ
จับต้นไม้ปุ๊บราคาก็จะแพงโน่นนั่นนี่ก็อาจจะช่วยกันคือเล็กซี่ก็โพสต์ได้จริงๆแล้วไม่ต้องแต้วหรอกเล็กซี่ก็ได้เหมือนกัน
ช่วยเหลือคนได้แต่ว่ายอดวิวยอดไลค์เนี่ยประมาณ3 คน4 คนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวช่วยกดให้เป็น 5 เดี๋ยวช่วย
ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยู่วนไปประมาณเนี้ยมากสุดก็ไลค์สัก5ไลค์6ไลค์ซึ่งจะไปโพสต์ว่าฉันรับรีวิวให้กับทุกคนช่วยเหลือทุกคนก็กลัวว่ายอดขายเขาเนี่ยจะไม่กระเตื้องเลย
<laughs> ไม่แต่ว่าถ้าเกิดเปิดสมมุติถ้าอ่ะเหมือนเล็กซี่บอกว่าเอามาเลยค่ะนี่เป็นแต้วนะเอามาเลยค่ะแล้วถ้าเกิดสักประมาณพันล้าน
อืม
2,000 หมายความว่าร้านค้าเนี่ยพันร้านค้า 2,000 ร้านค้า 3,000 ร้านค้าบอกคุณแต้วช่วยโพสต์ให้หน่อยจะโพสต์ได้ไหวไหม 3,000 ร้านเนี่ย
อืมจริง
ถ้าโพสต์ให้ที่ใดที่หนึ่งเอ้า เนี่ยหนูก็ส่งไปค่ะพี่แต้วไม่เห็นช่วยเลย
จริง จริง
อะไรมันคือทุกอย่างมันสามารถที่จะกลายเป็นเรื่องดราม่าได้หมดเลยนะ
แต่คือเรามองมุมกลับปรับมุมมองภาพเจ้าปัญหาของแต้วณฐพรค่ะคุณผู้ชมขาเป็นภาพ luxury นะแล้วคุณทราบได้อย่างไรว่าภาพ
<laughs>
luxury นี้ มันจะไม่เป็นการช่วยเหลือผู้คนเขาอาจจะช่วยเหลือเพื่อนเขาอาจจะช่วยเหลือคนรู้จักหรืออาจจะช่วยเหลือใครก็ได้เพราะภาพเนี่ยการถือเนี่ยทุกหย่อมย่าได้รับผลกระทบหมดไม่ว่าจะเป็นร้าน
อืม
high-end ร้าน low cost หรือว่าร้านในส่วนของแบบแบกับดินทุกคนได้รับผลกระทบหมดกับการโพสต์ของ
เออ
luxury ของเก๋ๆเนี่ยบางทีเขาก็ขอความร่วมมือพี่แต้วช่วยหนูหน่อยเพราะอาจจะมีสัมพันธ์อันดีกันก็ได้ในก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่าเอาไปถือเอาไปถ่ายเอาไปใช้เลยค่ะฉันให้ใช้แต่พอภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยร้านบางร้านอาจจะขอความอนุเคราะห์จากดารานักแสดงดารานักแสดงก็เต็มใจที่จะโพสต์ให้แล้วซีซีไปถึงในส่วนของร้านต่างๆแต่พอมันกลายเป็นของดู
อ๋อ
high-end ของดู luxury แบบนี้เนี่ยมันก็เลยมองว่าไม่ช่วยเหลือคนอื่นไม่ช่วยเหลือคนแบบว่าอีกกลุ่มหนึ่งหรือเปล่า
ดูไฮโซผิดที่ผิดทางอะไรอย่างเงี้ยหรอ
แต่มองอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะช่วยเหลือธุรกิจของใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้
แล้วข้อความที่เขาใช้ล่ะ
อ่ะ
เขาสื่อออกมาหรือเปล่าว่าช่วยอุดหนุนร้านนี้กันหน่อยนะคะหรือสนับสนุนน้องหนูหน่อยนะคะหรืออะไรอย่างนี้ไหมล่ะมันมีข้อความที่สื่อไปทางนั้นไหมล่ะ
อืม ค่ะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าบางทีเนี่ยโพสต์รูปข้อความนิดๆหน่อยๆคนมันตีความหมายได้แตกต่างกัน
จริง
คนต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคนที่อคติ ทุกครั้งที่เขามองภาพทุกครั้งที่เขามองตัวหนังสือมันจะกลายเป็นอคติไปหมด แต่บางคนมองทุกอย่างคือเอ้ยมีความสุขเขาก็จะมองภาพนั้นหรือว่าตัวอักษรนั้นมันจะแตกต่างกับคนที่อคติในทันทีถึงบอกว่าทุกครั้งที่เรามองอะไรหรือทุกครั้งที่เราจะวิเคราะห์อะไรตัดอคติออกไปก่อนเพราะทุกครั้งที่น้องแต้วโดนเนี่ยเกิดมาเป็นณฐพรเกิดมาเป็นแต้วมักจะถูกกระแสดราม่าเยอะมาก ทั้งที่ในขณะที่คนอื่นเนี่ยมันควรที่จะดราม่ามากกว่าอย่างล่าสุดเนี่ยอยากด่ามากเลย
ทำไม
ที่เอาถุงพลาสติกไปคลุมหัวหมาเนี่ย
โอ้โห
อันนี้คือก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
รู้ได้ไงว่าคนไม่ด่า
เนี่ย ก็ด่าไงแต่ว่า
ก็ด่า
ถ้าเป็นแต้วณฐพร
ไปทำอย่างนี้บ้าง
ไปทำอย่างนี้
กับน้องหมา
กับไอ้คนเนี้ยที่มาทำอย่างเงี้ย
ด่าใครมากกว่ากัน
การโดนด่าจริงเนี่ย
ชาวเน็ตจะด่าใครมากกว่ากัน
ใช่
ระหว่างแต้วกับอีกคนหนึ่งชาวเน็ตบอกก็ด่าหมดแหละทำแบบนี้เนี่ยยิ่งตอนนี้อยู่บ้านมีเวลาเปิดเน็ตเยอะมีเวลาที่จะเสพสื่อเยอะมีเวลาที่จะไถดูโซเชียลเยอะใครทำอะไรไม่ถูกหูถูกตาถูกใจเนี่ยด่าหมดเพราะว่าลำพังเนี่ยอยู่บ้านก็เครียดพออยู่แล้วไปไหนไม่ได้ดูเราคุณผู้ชมดูทางใครทางมันเครียดกว่าเดิมอีก
จริง จริงคุณผู้ชมเครียดเพราะอะไรคุณผู้ชมต้องเลือกข้างนะว่าจะอยู่ข้างใด
<laughs> เออ
ข้างใครรวมไปถึงในส่วนของการคิดเนี่ยคุณผู้ชมต้องคิดตามด้วยเพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยบางทีเนี่ยนะ
เราก็เต้าข่าวขึ้นมาบางิทีอ่ะ
ค ดล้ำไปละ
อ๋อเหรอ
คิดล้ำไปละ
คิดเผื่อหวังดี่หวังดี
ใช
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews